คุยงานด่วนที่จีนอีกแล้วจ้าจะขึ้นเครื่องน้องชายก็โทรมาบอกว่าลูกชายคนเล็กไข้ขึ้นสูงมากครูก็เลยให้ไปรับที่โรงเรียนนะคะ เพื่อไปหาหมอด่วนเลยค่ะ น้องไข้สูง 39 องศาปวดหัวตัวร้อนน้ำมูกไหลก็มีวิดีโอคอลคุยกับลูกลูกบอกว่าให้ซื้อยาดมมาให้หน่อยเขาคัดจมูกมากแต่ไม่คิดเลยว่าเช้ามาเนี่ยจะไข้ขึ้นสูงขนาดนี้ค่ะ ตอนเดินทางมาจีนก็ใจตุ้มๆต่อมๆห่วงลูกมากๆแต่โชคดีที่มีน้องแล้วก็เพื่อนสนิทอยู่หลายคนช่วยเป็นหูเป็นตาไปดูแลลูกให้ค่ะ แล้วก็ช่วยรับส่งลูกจากโรงเรียนไปหาหมอ เราบินไปถึงเมืองจีนตอนเย็นนะคะ ก็แวะไปรับลูกชายคนโตที่โรงเรียนก็ไปหาลูกคนเล็ก
แล้ว
บอกว่าพอเห็นลูกแล้วแบบรู้สึกสงสารมากเดินทางนะเราก็นั่งคิดเหมือนกันว่า
ว่า
หากว่าเราไม่มีน้องหรือว่าไม่มีเพื่อนอยู่ที่นี่ ลูกไข้ขึ้นสูงแบบเนี้ยจะทำยังไงดีตอนนั้นเรายังอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ไม่ได้บินมาจีนเนี่ยเราก็คงจะเป็นห่วงลูกมากๆเลยล่ะค่ะผลของลูกที่ออกมาก็คือลูกเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงผ่อนสัก
ตอน
2-3 วันอาการก็จะค่อยๆ ดีขึ้น ให้ลูกได้นอนหลับสักหน่อย นั้นก็พาลูกมาทานข้าวค่ะส่วนยาที่น้องได้มานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นยาเม็ดแล้วก็มียาชงสมุนไพรจีนด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู น้องก็คือกินยากมากๆเลยเพราะว่าน้องบอกว่าขมสุดๆ เราชิมแล้วเราก็รู้สึกว่ายานี้ขมจริง ๆนะคะ ก็พยายามบังคับให้น้องกินเพราะว่ายาตัวนี้จะช่วยทำให้หายร้อนใน แล้วก็ทำให้หายป่วยไวขึ้น น้องทานข้าวได้ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจเนาะเป็นห่วงเนี่ยมันทำให้เราคิดเยอะมากๆเลยค่ะ กลัวลูกเป็นนู่นเป็นนี่ แต่พอเห็นลูกเราดีขึ้นแล้วเราก็โล่งใจมากๆโรงแรมแล้วนะคะ
ถึง
ก็ให้ลูกเล่นเกมพักผ่อนกันซะหน่อยเนี่ยลูกก็จะเครียดเป็นพิเศษเพราะที่จีนเรียนหนักมาก
หน่อย